The hell could stop me? Who the hell could stop me?
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องงานการไม่ทำนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้เรามาถึงกันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะ ในคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูการแข่งขัน MOTO GP กันนะครับ นี่ก็เป็นการดูครั้งแรกของเราเนาะ
ใช่
ขอขอบคุณทางรถจักรยานยนต์ Honda ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนการเดินทางของพวกเราในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ปีนี้นะก็พิเศษมากๆนะครับ พอดีมีนักแข่งไทยนะครับ เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่ได้ลงแข่งใน MOTO GP นะครับ นั่นก็คือก้องสมเกียรติจันทรานะครับ เบอร์ 35 นะ ขับรถ Honda ด้วยนะครับ เราก็จะมาเชียร์คนไทยของเราด้วยกันนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นกันในงาน
ไป
Road Glide CVO นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวที่แรงที่สุดของ Harley Davidson แล้วที่เป็นแบบแรงออกมาจากโรงงานเลยนะ โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวันแรกที่พวกเรามาถึงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ6 โมงเย็นละ เดี๋ยวก็ Good morning จ้า
วันนี้ตื่นเช้ามาก
ตอนนี้เรากำลัง กินมื้อเช้านะครับ เตรียมตัวออกไป สนามนะ คือ ลืมเอาช้อนมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงสนามช้างแล้วนะครับ
ติดไมค์ยังครับ
อะไรนะ
ไมค์ติดยัง
ยังไม่ได้ติดครับ เดี๋ยวค่อยติด
ครับ
เดี๋ยวค่อยติด พอได้ยินอยู่ไป
อืม
ไปเดินเล่นนะ
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินโซนที่ เราเดินไปเมื่อวานแล้ว แล้วก็ยังไม่เดินนะครับ นี่นะ เราก็ ไปสักคอมานะครับผมนี่ เป็นไง ตัวจริง
อยากได้พัตเตอร์อะเจ็บเท้าอ่ะ
ตอนเช้าวันนี้ก็ อากาศยังไม่ร้อนมากนะ แต่เดี๋ยวสักพักก็คงจะร้อนแหละ
ตอนนี้เป็นวิตามินอยู่
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเดินกัน เดี๋ยวที่แรกเราไปไหนกันก่อน
ฮอนด้าฮอก่อนเขาให้ไปถ่ายรูปรวม
เรา
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไป Honda Exhibition Hall ก่อนนะครับ เช้านี้ ก็วันนี้เราน่าจะเข้าไปในสนามหน่อยเนาะ
เข้าเลย
นี่นะครับ บรรยากาศใน Exhibition Hall ของ Honda เช้านี้
เดี๋ยวเขามีถ่ายภาพหมู่ด้านหน้าอีกช็อตนึงนะ
ได้ได้
ครับ
มีเก็บภาพด้านหน้าไหมครับ เดี๋ยวเขาจะถ่ายภาพหมู่อีกหนึ่งช็อต
ครับ ครับ
มาวิ่งเร็ว
นี่คันนี้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนะครับ ก็เป็น Panigale V2S สวยอยู่นะ คันไม่ใหญ่มากนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูบูธ Triumph นะ ก็ นี่เดี๋ยวพาไปดู เครื่องของ Triumph นะครับ
ไปค่ะ
อ๋อ ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
พอดีทีมเซลล์ยังไม่มาเลย
อ๋อโอเค
อ๋อครับ
หนูเข้าไปถ่ายนะเฉยๆได้ไหม
ได้
ได้ครับได้
โอเคขอบคุณมาก
ครับ
ครับผม
ค่ะพี่
โอ้โห นี่นะครับ เราก็ มาเปิดร้านกับพี่เขาเลยนะ ขออนุญาตเที่ยวชมหน่อยครับพี่
ครับ
ค่ะ
พี่ครับผมถามหน่อยครับ ไอเครื่องตัวเนี้ยครับ ใน Moto2 เนี่ย ก็คือมันใช้เครื่องตัวเนี้ยทุกคันเลยใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับทุกคัน
เอ้าแล้วต่างกันยังไงอะพี่กับเหล็ก
มันแล้วแต่ค่ายอะครับว่าคือเขาเหมือนเขาจะไปปรับจูนอะไรยังไงแล้วแต่ค่าย บล็อกนี้เลยที่คือเหมือนทางTriumph อะเป็น supply engine ใช่ไหมก็คือเหมือนยกบล็อกเนี่ยทั้งบล็อกอะให้เขาไปเลยแล้วเหมือนเขาปรับจูนหรืออะไรต่างๆแล้วแต่ทางค่ายเขา
แล้ว body แต่ละคันก็ใกล้เคียง แต่ว่าไม่ได้เหมือนกันทุกคันใช่ไหมพี่
อ่าใช่ ก็เหมือน
อ๋อ
เรื่อง body อะไรต่างๆมีการปรับอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ทางแต่ละค่าย
ได้ครับ อ๋อไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องใกล้ๆกัน
ครับผม
เสียงโคตรเพราะเลยนะ พี่ครับอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเครื่องคล้ายๆกับไอ้ Street Triple อะไรพวกนั้นป่ะพี่
ก็จริงๆก็คือ Street Triple อ่ะก็คือยกเครื่อง Street Triple ออกมาให้ทาง Moto2 เลย คือเหมือน
อืม
เป๊ะทุกอย่างครับผม
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่นะครับ เรามาดูเครื่องที่ ใช้ในรถ Moto2 นะครับ ทุกคันก็จะเป็นเครื่องตัวนี้นะ จะเป็นเครื่อง3สูบนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเดียวกับ ที่อยู่ในเจ้าคันนี้นะครับ
น้ำผึ้งน่าจะแบบตัวพึ่งหล่นลงมาเงี้ย
จริงๆแล้วคันนี้ก็เป็น ตัวพิเศษนะครับ เป็น Street Triple ที่มีลายแบบ Moto2 อยู่ด้วย เจ๋งเนี่ย ก็ Triumph ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่ว่า สำหรับผมนะผมว่า เป็นแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ที่ทำเสื้อผ้าสวยนะครับ ดูดิ อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบมอเตอร์คอร์สนะ หรือว่าใครขับพวกแบบ Scrambler อะไรเงี้ย ก็ซื้อไปใส่ได้ แล้วก็ หนึ่งอย่างที่ผมชอบเลยนะ ถุงมือ Triumph โคตรสวยนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับ ดูดิ โคตรเท่เลยนะ เอาจริงๆอ่ะ โหราคาลดลง 30% เลยนะครับ
เหลือเท่าไหร่
เหลือ 2,000 เหลือ 1,700 เลยแบบเนี้ย ก็เป็นถุงมือหนังแท้นะครับ ลายโคตรเท่นะ เนี่ย อย่างเงี้ย คือแบบ ใครสายมอเตอร์ไซค์ไฟกลมนะ เท่มาก จริง โอ้ เท่มาก
อะไรนะ
เหลือ 8,400 เอง
ไหน
นี่หนัง
จากเท่าไหร่
จาก 16,000 17,000 อ่ะ 16,800 อ่ะ ลด 50% นะ
เขาออก
ดูดิ
ชอบข้างๆอ่ะมันมีลาย
หล่อไป นี่เหลือ 3,500 เฟี้ยวฟ้าว ก็ใน YouTube นะครับ ก็มีคน หลายๆคนเป็นห่วงผมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะว่าแบบ ให้ผมหาเสื้อกาดใส่ได้แล้วนะ เพราะว่าแบบเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย ก็อันตรายนะครับ เขาก็เป็นห่วงนะ เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเล็งๆดูๆอยู่นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ <laughs> แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะยังทำใจกับความหนักแล้วก็ความร้อนไม่ได้นะ
เขายังไม่เปิดเหรอ
นี่ครับ อันนี้คือสีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อวานเลย อ๋อ นี่นะครับก็จะเป็น Pan America นะ เป็น Pan America ที่ไม่ใช่ เป็น touring นะครับ เป็น touring จ๋าขนาดนั้นนะ แต่ว่าอันนี้นะครับ ถ้าสังเกตนะ ยางเขาจะเป็น ยางทางเรียบนะครับ ก็น่าจะเป็น แนว sport touring นะครับ จริงๆก็ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนเปลี่ยนยางแล้วก็ทำให้มันต่ำลงมาเท่านั้นเองนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ รายละเอียด แต่มันก็ดูซิ่งขึ้นจริงๆแหละ จาก gen เก่านะครับ
เรากำลังเดินไปไหนกัน
เรากำลังหาทางเข้าครับ เพราะว่าเรา งงไปหมดเลยตอนนี้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะ
เราต้องเข้าไปเก็บภาพให้ได้นะ ว่า
ไม่รู้ว่าบัตรมีเดียของเราเนี่ย มันเข้าได้ถึงไหนนะครับ
แต่พี่เขาบอกว่าเข้าตรงนี้ได้ แต่ว่าข้างหน้าเขาไม่ได้เพราะว่าเฉพาะ VIP VIP แบบ VV อ่ะ
แบบโคตร
เราแค่ VIP ธรรมดาแต่ตรงนั้นคือต้อง VVVIP
แบบ V แบบ
อันนี้มันเขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำไหมครับ
V 10 ตัว
อยากรู้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เรียกว่าอะไร
ไม่ใช่
พี่คะเข้าได้ไหม
อันนี้เป็นอะไรครับ มันอยู่
พี่คนนั้นเขาบอกให้มาเข้าทางเนี้ย
เป็นเล้าอ่ะพี่
อ๋อไอ้บัตรมีเดียเนี่ยครับผมเดินเข้าไปได้ถึงไหนอะพี่เข้า
ฝั่ง
ไม่ได้ใช่ไหม แล้วเราคือตรงไหนอะคะ ใช่ใช่ VIP เรา
หลังป้าย
โอเคแปลงนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ เป็นไง
โอ้โหมันไกลขนาดนั้นเลยครับ
แต่มันติดสนามเลยใช่ไหม
อ๋อ
เห็นเลยใช่ไหมคะ โอเค
ได้ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เราจะโบกรถไปไหมอยากรู้
เราไม่โบก เราเดิน
เดินหาเลยดูดินะต้องเข้าใครข้างหน้านู้นเลยมั้ยน่ะ
โอ้แล้วก็เช้านี้นะครับก็เป็น พอดีเรา เดินมาเจอคนรออะไรก็ไม่รู้นะก็เลย ลองแวะดูนะครับปรากฏว่าเป็นช่วงเวลาที่นักแข่งกำลังเข้าสนามนะ เจอหลายคนเลยนะครับ โคตรเจ๋ง เดี๋ยวเรารอดูกันต่อนะว่าใครเป็นคนต่อไปที่จะเข้ามานะครับเขาก็มารอรับนักแข่งกันนะ นี่ ว้าว อันนี้คือการมาเที่ยว <laughs> MotoGP แบบ สู้ชีวิต <laughs>
เราจะต้องไปหาจุดที่ดีที่สุด
ครับ
เพื่อที่จะถ่าย
ใช่ เพราะว่าบนสแตนนั้นบัตรของที่เรามีนะครับ
ให้ชัด
ไม่สามารถขึ้นได้เลยนะ ที่ถามทุกประตูมาก็คือเข้าไม่ได้
เป็นเราไปดู VIP เราก่อนเผื่อมันไอ้นี่
ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนเพราะว่า เดี๋ยวไปดูจุดตรง VIP เราก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงโหแต่ตรงนี้ก็ดีมากแล้วนะเนี่ย
เออ ถ้าตรงเนี้ยโอเคเลย กูฝังเลยอ่ะ
ไป นี่ อันนี้ก็เป็นฝั่งสนามนะครับ
เห็นไหมเห็นเขาแข่งกันไหม สรุปนะคะ มาเร็ว สรุป
ตอนนี้เราเจอจุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
แล้วกูจะไม่ออกไปไหนเพื่อนมึงเดินไปถ่ายตามสบายเลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะดูการแข่งขันจากมุมนี้นะ
<laughs>
ต่อไปก็น่าจะเป็น้
เย
รุ่น Moto2 นะครับ ให้เราได้ดู
Push
ภูอันนี้ภูครับ
ปั๊บเหรอ โอเค เราถึงแล้ว ห้องก็ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ ไปด้วยค่ะ มี Wi-Fi แอร์เย็น
โอ้ยังเจ๋ง
เออ อันนี้เบียร์ก็บุฟเฟ่ไปเลย อ๋อ
ข้างหลังเรานี่ก็จะเป็นรุ่น MotoGP โหเสียงแบบสนั่นมากเลยนะ ดังมาก
ใช่
รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น เบอร์ 35 นะ เป็นก้องสมเกียรติจันทรานะครับ นักแข่งไทยนะลงไป โหฟังเสียงนี่ไม่รู้ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
เออ
แต่น่าจะรู้เรื่องนะ แน่เชียร์สีอะไรสีอะไรเบอร์อะไร
สีเขียวมิ้นท์
สีเขียวมีรุ่น Moto2 รุ่นนี้ไม่มี
นั่นแหละเชียร์คันนั้นแล้วก็ต้องเชียร์พี่ก้องอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนไทยเราต้องเชียร์คนไทย
โอเค
แต่คันไหนยังหาไม่เจอเลย
คันสีขาวที่เขียนอีเดมิสึข้างหลังอ่ะ
สีขาว
เออ
แล้วเขาใส่เสื้อสีอะไร
เบอร์ชุดขาวแดง
ฮอนด้าเลยเหรอเสื้อสีฮอนด้าเลยเหรอ
เออใช่ ใช่ใช่ นี่ไงนี่ไงกล้อง
นี่ไง
ตอนนี้กล้องเข้าพิษไปแล้วนะ
เอา มาเห็นปะ
ไปครับตอนนี้เรากำลัง เดินไป เขาเรียกว่า pit walk นะครับ ผมก็ไม่เคยเลยนะอันนี้ครั้งแรกเลยนะครับนี่นะบรรยากาศ ก็จบแล้วนะครับกับการ pit walk นะ คนเยอะมาก แต่ว่าก็ เป็นแค่ส่วนน้อยนะครับของในสนามนะที่จะได้มาเดินดูตรงนี้นะครับ ก็พิเศษนี่ไปเดี๋ยวเราเดินออกกลับไปที่ ไปกินข้าวที่เราดีกว่า กลับมาถึงก็เจอภาพนี้เลยนะ เป็นไงอาหาร วันนี้กินอะไร พะแนง กินพะแนงกับมันบด
พัก
ขนาดนั้นเลยนะ
อาทิ ดูสิ
เฮ้ยนี่ใช่อาทิตย์เปล่าในนี้ใช่ไหม
มันสายยาวเลยมันเหมือนตับ
เหมือนกับอะไรครับไส้เดือน
มันเหมือนตับ
กับ
ไส้เดือนกินคนเลยอ่ะ
โอ้ ไส้เดือนกินคนด้วย
ไส้เดือนกินคน
ตอนนี้เรากำลังจะไป side stand นะครับที่เป็น stand ของ Honda เลยนะ เรา
เราก็ช้าละ
ก็ช้าตอนนี้ใช่
เพราะว่าเรา
ใช่เราก็ช้าแล้วก็ เราก็ร้อนนะครับ แต่ร้อนเรื่องปกติอะแต่เมื่อเช้าผมออกมายังตัวขาวๆอยู่เลยนะถ้ายังจำมันได้
ปีหน้าถ้าใครจะมานะคะเอา ปลอกแขนกันแดด มาด้วยสำคัญมาก
โอเคไปเดี๋ยวตอนนี้เรารีบวิ่งก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่
ไปละ
side stand นะครับ เนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือ เป็น แฟนคลับที่มาเชียร์ก้องสมเกียรติทั้งนั้นเลยนะครับไปดูปะ ได้ยินเพลงไหม
ได้หน่อยวันนี้มาเชียร์ใคร ก็กับพี่มาร์ค ลาก
ออกสตาร์ทดีหรือไม่นะครับผมคือตอนนี้สมเกียรติออกอันดับสุดท้ายแต่ว่าถ้าจบ ไม่อันดับสุดท้ายเนี่ยถือว่าสำเร็จนะ
ทำไมต้องที่หนึ่งวะ
ไม่จำเป็นต้องที่หนึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นปีแรกแล้วก็สนามแรกด้วยจริงๆทุกคนอ่ะไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกแค่แบบ ให้เข้าเส้นชัยไม่อันดับสุดท้ายอ่ะก็ถือว่าทุกคนอ่ะได้เฮกันแน่นอนนะ
อเล็กมาเกสแต่ด้านหน้าจากไรครับโอ้
มาแล้วจะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับตอนนี้นะครับเราจะมาดูครับว่าน้องก้องอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ
การเลือกใช้ยางเนี่ย สิหน้า soft หลัง soft ครับเรียกได้ว่าหนึบเร็วแล้วก็
เป็นไงมั่งสรุป
โคตรมัน โคตรมันโคตรขลัง
ของมอเตอร์สปอร์ตต้องไม่พลาดนะครับ เราต้องอยู่เชียร์อยู่ชม
คือทุกคนแม่งแบบ คือแม่งบ้าจริงอ่ะ <laughs> คือแบบ ขนลุกนะ
จริง
เออ ตอนแรกอะขนลุกแต่พอแดดมาปุ๊บขนแม่งหดแบบไหม้ไปเลยอะ
ขนไหม้หมดละ ลุกจนไหม้อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนนั้น
กลับไปห้องแอร์ค่ะ
กลับไปห้องแอร์
แอร์ที่เย็นที่สุด
เดี๋ยวประมาณ6 โมงมี meet and greet ที่ exhibition ค่ะ
อ๋อ
นักแข่งทั้งหมดเลย
อ๋อ โอเคครับ ก็เมื่อกี้นะครับที่เราได้ไปดูที่ side stand นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าแบบ บ้าคลั่งมากๆนะครับ ผมไม่คิดเลยนะว่าแบบบรรยากาศมันจะน่าขนลุกขนาดนี้นะครับ ขนาดผมเพิ่งมาดูครั้งแรกนะ แล้วก็ ไม่ได้อินกับการแข่ง MotoGP มากนะครับ แต่ว่า บรรยากาศเนี่ยมันพาไปจริงๆนะ แล้วก็ทุกคนในสนามนะครับ ก็คือแบบ ต้องผมขอใช้คำว่าแบบบ้าคลั่งจริงๆนะ เออ แล้วก็พอได้เห็นคนไทย มาแข่ง ได้ลงแข่งกับ ระดับโลกอะไรเงี้ยรู้สึกแบบดีใจจริงๆนะ แล้วแบบบอกไม่ถูกอ่ะ เออ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เดี๋ยว เราก็ เข้าไปใน Honda Exhibition Hall นะครับ เพื่อ Meet and Greet กับนักแข่งของ Honda อีกทีนะครับ ไปเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเลย
อันนี้ทำอะไร
ก็รอกิจกรรม Meet and Greet กิจกรรม Meet and Greet ก็คือ แต่บางคนเนี่ย greet ก่อนแล้วค่อย Meet ก็มีนะ
คือ meet and greet นี่แปลว่าอะไร
ถ้าไม่รู้อ่ะ ก็
แปล
ไม่รู้เลย
Meeting
เจอ meet ก็คือเจอมา greet ก็คือเจอแล้วกรีดอะไรเงี้ย
เจอ กับ ดาราที่เรารักเงี้ยเหรอ
เออใช่
แบบว่า exclusive
ใช่เหมือนที่แนทเจอมาแล้วก็ meet and greet มาละอย่างนั้นอะ
ไม่มี ไม่มี
เออ โอเค
อยากให้ก้องช่วยแชร์นิดนึงว่าประสบการณ์สำหรับการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม Honda LCR เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับผมเป็นการเหมือนเข้าโรงเรียนใหม่ ใช่ครับ เพราะว่าพอเราได้เข้ามาอยู่ใน LCR ก็ได้มาเจอโจฮันซาโก้แล้วก็ได้มาเจอมารินี่แล้วก็ได้มาเจอ จอห์นเมียอีกคนหนึ่งแล้วก็เขาพยายาม เหมือนกับเขาเป็นครูของผม แล้วตอนนี้ผมเป็นนักเรียน แล้วก็เขาก็พยายามบอกแล้วก็พยายามสอน แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมาก เป็นเหมือนกับ การเข้าเรียนใหม่ แล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ค่อนข้างดีมากสำหรับในตัวผมก็อยากจะขอบคุณ ทางทีม LCR ขอบคุณทางไทยฮอนด้าขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณ โจฮานแล้วก็ขอบคุณมารินีที่ support เป็นกำลังใจให้ แล้วก็สอนผมมาตลอด
ค่ะ โอ้ ยเอา stand มาไป stand ในกลุ่มนี้มาเลย one two one two ต้องกระโดดแล้วล่ะ เนื่องจากโปสเตอร์มีจำนวนจำกัด
มาดูกันนะว่าแนทจะได้หรือเปล่า
ตอนนี้กำลังสวดมนต์อยู่ Let's pray you get poster
นอกจากแฟนๆ
นะคะเป็นตัวแทนในการพานักแข่งของเรากลับมานะคะเพื่อใน sequence ถัดไปในการมอบรางวัลนะคะโอเคมา
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการดู MotoGP ครั้งแรกของพวกเรานะ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาจนจบ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่เรื่องภาพแล้วก็เรื่องการถ่ายทำอาจจะไม่ได้ดีมากนะใน EP นี้นะครับ เพราะว่าก็เป็นการดู MotoGP ครั้งแรกของพวกเรานะครับ ก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะ ไว้เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดมีโอกาสก็จะขอแก้ตัวนะครับ ยังไงวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ